วันนี้พวกเรา Sweat Tearz จะไปบุกหาของอร่อยในย่านพาหุรัดกันค่ะ แต่ก็ดันหลงทางตั้งแต่ยังไม่ถึงตัวร้านเลย จะสนุกจะวุ่นวายแค่ไหนนั้น ไปรับชมกันเลย
อันยองมังสีโส สวัสดีครับผมนัตโตะ Sweat Tearz นะครับผม เรามาอยู่ที่สำเพ็งนะทุกคน ซึ่งเด็กฝึกงานพากูหลงอีกแล้ว มาฝึกงานมาที่เท่าไหร่มึงอะ มึงมาเข้ามานี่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  ร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่
ร้านอยู่ตรงไหนกันมึงมาพากูมาสำเพ็งเนี่ย
ร้านอยู่พาหุรัด
ตอนเนี้ย
สำเพ็ง
แล้วมึงมามึงพากูหลงเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย
ไม่มันอยู่ในละแวกเดียวกันเดินได้พี่เดินนิดนึงเดินแบบ feel เดินญี่ปุ่นอะไม่อยากจะพูดว่าหลงตั้งแต่ทางออกสถานี เอ็ม อาร์ ที
ไอ้เหี้ย
วันนี้เราถึงแล้วยังไงพี่นาโตะก็ต้องได้กินอาหารอินเดียจากร้าน
เท่าไหร่ร้านอะไรร้านเท่าไหร่เฉย อ่าร้านร้านอะไรร้านอะไร
ร้าน Royal India Restaurant
แต่ที่ที่แน่ๆตอนเนี้ยมึงหาทางเดินออกจากตรงนี้ก่อน
Google Map อะ
แต่ก็จะหมดอะไรของมึงเนี่ย
ไม่เป็นไรเราจะไปตามสัญชาตญาณนะคะ ไอดอลเราคือแบ็คคิวค่ะ
ไม่ไม่มึงกับแบกิวกลัวโจโฉ เดี๋ยวเราว้าไปเลยปะ อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะเอาจริงนะพี่ว่าน่ากินนะน่ากินเยอะเลยแหละอย่างแรกที่พี่มองมองดูเลยนะจะเป็น mix raita นะอันนี้จะเป็นโยเกิร์ตผสมแตงกวาหัวหอมมะเขือเทศและมันฝรั่งอันต่อมาจะเป็นนี่ ปานิปุริ
เฮ้ย หมักนมเปรี้ยวกระเทียม
Chicken leg tandoori นี่นี่น่องไก่หมักนมเปรี้ยวกระเทียมย่างในเตาทันดูเฮ้ยน่ากินนะทำไปเล่นไป
สั่งอาหารเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคนจะกิน
หน้าพี่อ่ะ
ทำไม
หนูว่ามันแดงๆ
อ่าใช่พี่เป็นคนแพ้ง่ายแพ้อากาศด้วย
ใช้อะไรล้างหน้า
ปกติพี่ใช้เจลล้างหน้าทั่วไปเว้ยแล้วก็ใช้สบู่
สบู่
เออ
ใช้สบู่ไม่ได้หนูมีอันนึงแนะนำพี่
อย่าบอกนะ
ใช่แล้ว
เรามีลูกค้านะ
ลูกค้าอันประเสริฐของเรานั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่อันเนี้ย
อ่ายังไงซิ
คือเป็นเจลล้างหน้าของไอดาราจะบอกว่าอันเนี้ยสรรพคุณเขาแบบเยอะมากเขามีทั้งวิตามิน บี สาม แล้วก็มีสารสกัดจากแตงกวาให้ความชุ่มชื้นคนที่ผิวแพ้ง่ายอย่างพี่ใช้ได้แต่เชื่อเลยพี่ใช้ตัวเนี้ย
อะไร อ่า อ่ะ
หน้าพี่จะไม่แพ้แล้ว
เอาจริงนะจากที่พี่ลองดูมาก็คือ คนที่คนที่แบบผิวแพ้ง่ายเหมือนพี่อ่ะก็คือใช้ได้เยอะมากเลยเลย
ช่วยช่วยเยอะเพราะวันเนี้ยเราอะเดินใช่ใส่แล้วก็เดินแบบสำเพ็ง
ช่วยเยอะ ใส่แมส
เดินผ่านเยาวราชเจอฝุ่นเจอควันรถแบบร้อนเหงื่อใส่แมสด้วยอับด้วย
โอ้โหแบบ แล้วอันนี้ก็คือช่วย
ช่วย
ช่วยเยอะมาก
ช่วยเยอะมาก
ควบคุมความมัน
อืม
ของที่เขาที่พี่ชอบที่สุดก็คือเหมือนประมาณว่าเราใส่แมสแต่ว่าอันนี้คือช่วยลดอาการแพ้แมส
และยิ่งช่วงเนี้ย โควงโควิดอ่ะทุกคนต้องใส่แมสแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใครก็ตามเนี่ยที่ต้องแบบใส่แมสอับๆอยู่ทั้งวันเหงื่อกับมลภาวะตัวนี้
อ่าใช่ ใช้ได้ใช้ได้
ตัวนี้เลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะตัดไปตรงที่ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเขามีสารสกัดอะไรบ้างรวมถึงรวมถึงรวมถึงโปรโมชั่นของแบรนด์
อ่า
ไอดารา Facial Wash เจลล้างหน้านำแร่ธรรมชาติที่นำเข้าจากต่างประเทศฝรั่งเศส สามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดอ่อนโยนแต่ยังคงความชุ่มชื้นให้แก่ผิว พร้อมบำรุงด้วยสารสกัดสูตรพรีเมียมที่ได้จากการคัดสรรมากถึง เก้า ชนิด บอกเลยว่าสะอาดอ่อนโยน และหน้าชุ่มชื้นผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ที่สำคัญลดอาการแพ้แมสที่เราต้องใส่ทุกวันอีกด้วย แถมยังมีส่วนผสมจากคาคาดูพัมที่ให้วิตามินซีสูงสุดในโลกมากกว่าส้ม หนึ่งร้อย เท่าเลยทีเดียว สำหรับคนที่อยากสั่งซื้อเจลล้างหน้าไอดาราสามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official ไอดารา underscore th Facebook ไอดารา Thailand และ Instagram ไอดารา Thailand Official ได้เลย อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับ
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะมา let's go
แตกแตก รูมันเล็กไปเปล่า
กูมาทำอะไรอยู่เนี่ย อ่าไม่เข้าด้วย
อันนี้นะคะก็เป็น
ปานิปุรีนะ
ใช่
อ่ะอันนี้นะก็คือเราจะใส่น้ำมะขามหน่อย
ฝา
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
คำเดียวเออ เปรี้ยวอะ ตื่น
เพื่อแบบความสนุกเลย
เนี่ยค่ะเขาต้องซื้อแป้ง
อ่ะ
ต้องใช้มือนะคะแล้วก็จิ้มกับแกงกะหรี่
เนี่ยดีป่ะ
Nice.
มันคือดีเลยใช่ไหม อ่ะจิ้มเลยนะ จืด
จิ้มเยอะๆจิ้มเยอะๆ
โห แจ่มเลยนะแจ่มเลยอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองเนื้อแพ้กันหน่อยแล้วกันมา เอาจริงน่ากินนะทำไปเล่นไปนะ เฮ้ยดี ดีถ้าเกิดพูดแบบว่าเห็นภาพพี่รู้สึกเหมือนกินมัสมั่น
อืม
อืมมัสมั่นเลยเรามาที่ Mix Raita นะ เป็นไง มันจะมีความแบบว่าเห็นปะเหมือน
เปรี้ยวอ่ะกินกินไปครั้งแรกมันจะรู้สึกแบบ มันเป็นรสชาติที่คนไทยไม่คุ้นชินแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ว่ากินครั้งแรกอ่ะเราจะงง
เดี๋ยวพี่ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอลองหน่อยแล้วกัน โอ้จะรอ เค เอฟ ซี
ไก่สุดท้าย
อ่ะลองดูนะ เอาจริงนะดูกรอบนะกรอบดูกรอบเขาบอกต้องกินกับไหนนี่ใช่ปะ
อันนู้น
อ่ะโอเคลองราดหนึ่งสองสาม เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าถ้าใครชอบเครื่องเทศอ่ะ
แน่นมาก เฮ้ยแต่ว่ากลิ่นเครื่องเทศก็คือแบบโดดเด่นนะ
อืมอุ้ยเค็มๆอร่อย
ที่
อยากอยากได้ข้าวสวย
อ่ะถึงเวลาที่ตากล้องกับผู้ช่วยต้องกินแล้ว
งับเลยได้ป่ะงับเลยป่ะ
ไม่ใช้มือสิมึงงับอะไรล่ะ
เนื้อเขาแบบ
เออมันฉีกแบบ
นุ่มมาก
อ่านี่นี่นี่ ลาลาลาหนึ่งสองสามไป เป็นไง
สีหน้าแห่งความสงสัย
อืมก็
ไก่ย่างไม่
มึงเดี๋ยวนะมึงเคลียร์ไว้เสร็จก่อนแล้วมึงค่อยพูด
เหมือนไก่ย่างเลยอ่ะเหมือนไก่ย่างตามตลาด
มึงมันคือไก่ย่าง
ไก่ย่าง
มัน
ก็คืออร่อย
เออ
แต่ว่าคือถ้าคนชอบเครื่องเทศอ่ะจะ love
ใครถ้าชมชอบเครื่องเทศก็คือต้องมากิน
เออมากๆ เดี๋ยวเรามาต่อที่
อันนี้มึงก็
อ่ะอ่ะ
หน่อยได้ไหม
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาจิ้มที่นี่จิ้มนี่เลยนี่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 
เอามันจุ่มเลยเหรอ
จุ่มเลยจุ่มเลย
อืม
มันมีอะไร
เออ
ต้อง
ติดไปบ้างไหมนั่นอะ
มันต้องเอาเยอะๆเปล่าออมสิน
เออมันต้องให้มันมีแบบ
พอแล้วเอาแค่นี้พอแล้ว
เออเออเนี่ยจิ้มเลยจุ่มจุ่มจุ่มเออ
อืม
หนึ่งสองสาม โอ้โหเต็มปากเต็มคำเฮ้ยเป็นไงบอกแล้ว
มาส
มัสมั่นไหม
ก็เหมือนมัสมั่นหมูบี้เลย
ก็ดีอ่ะ
แต่อร่อยอะแต่อร่อย
อ่ะ
ต้องให้แบบแน่นมากอะ อร่อยอร่อย
โอเค มาแล้วก็เดี๋ยวเมนูต่อไปเรามากินนี่เลยนี่นี่นี่
ลองเอ้ยไม่ใช่ ไรนะ
เออมาอ่ะเอานะหนึ่งสอง สามไป บับเป็นไง
แปลกๆอ่ะ
ดีเวอร์
มันเอาจริงนะมันมันแปลกใหม่นะ
แปลกแบบแปลกเลยอ่ะไม่เคยกินแบบรสชาติแบบนี้เลยอะ
เหมือนเหมือนแบบผักสามอย่างมันผสมกันอะ
โอเคเดี๋ยวเรามาอันต่อไปดีกว่านี่ทุกคน ปานีปุรี
ได้ปะ
มานะ เฮียที่จะไม่ทำให้ออมสินผิดหวังเลย โอ้ยเหี้ย
แน่นๆนะแน่น
มาแล้วก็นี่ มาเขาให้โหเริ่มมือกูด้วย เยอะคำน้ำลายน้ำลายไหลเลย เออนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือเรา
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้แหละที่แปลว่า
ไม่ได้
ไม่ได้
มึงต้องกินสองอันเข้าไปในปาก
อ่า อันนี้พี่ว่าน่าเอาอันเนี้ยอันนี้เมี่ยงใหญ่กว่าโอเคไป
เกี่ยวหลงเราปะเนี่ยน้ำเยอะขนาดนี้
เอาละ ไป ปรับ
เปรี้ยวมาก
พี่เป็นคนกินเปรี้ยว
เป็นรสชาติที่แปลกใหม่อีกแล้วไม่เคยกินอีกแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกผมขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าหิวมากตอนนี้ไม่ไหวแล้วไป
One hour later.
จะบอกว่าเราสั่งของหวานมาให้ ซี อี โอ เราชิม อันนี้นะคะก็คือรัสมาลัย มันเป็นเหมือน ไม่แน่ใจแต่ว่าอร่อย
อ่ะ
อันนี้กุหลาบจามุนเหมือนกัน
อันนี้
มันเป็นเหมือนแป้งทอดแล้วก็แบบมีน้ำเชื่อม เหมือนโดนัท
อ๋อตัวนั้นเหรอโอเค
อืมแต่เนี่ยหวานมาก
ต้องกินแบบยังไงตัก
ตัก
ตักแล้วก็
อย่าชิ้นใหญ่นะ เตือนแล้วนะ
โอเคงั้นหั่นนะงั้นหั่นงั้นหั่น
อย่าชิ้นใหญ่นะ อืม
โอ้อ่ะเดี๋ยวมาหนึ่งสองสามมา
หวาน เอาจริง ปัดขา
ไอ้เหี้ยร้อนชิบหาย
ร้อนเหรอ หวานอะเป็นไง หวานวะ
โอ้โห
นี่แล้วพี่กินอันเนี้ยดับหวาน
คำนี้พี่บอกเลยว่าสุดของบอดี้สแลมแล้วเนี่ยหวานพันขาจริงอ่าเดี๋ยวเรามามา
อ่ะพี่ต้องกินแบบเอาน้ำมันเข้าไปด้วยนะ
ผมมีน้ำด้วย
เออเออ
อ่ามามามาหนึ่งสองสาม
เป็นไงกำนัวๆเนาะ
เฮ้ยดี
ดีไหมดีไหม
ดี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  ดีอันนี้ดีอันนี้ดีแต่ว่ามีทีเด็ดอย่างหนึ่งก็พี่อยากให้ลองอ่าลอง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 สักหน่อยอ่าหนึ่งสองสามเฮ้ยดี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 ตากล้องมา
มาตากล้องมา แล้วกินด้วยกัน
เกินแล้ว
อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นแบบนมๆนะก็นมอ่ะก็นมอ่ะ
นมแบบนมแบบนมตัง
อ่ะ
แม่งเป็นโควิดแน่ไม่กินไอ้เหี้ย
อ่ะมิเอาแบบ mix and match เลยมาหนึ่งสองสามไปเชียร์ปะแม่งนัวนะเว้ย
รัวปะ
นัวนัวขึ้น
นัวมากอร่อยมาก
ไอ้นี่ก็ยังเด่นอยู่ดี
จริงจริงจริงต่อให้ตักอันนี้เยอะแค่ไหนนี่ก็เด่นขึ้นมาอีกแบบอร่อยอ่ะ
จะบอกว่าขนมอินเดียเหมือนเขา
เขาไม่งบน้ำตาล
เออไม่งบน้ำตาลไม่คือหวานทุกอย่างมันจะมีขนมแบบหน้าตู้ที่ถ่าย insert ไปใช่ปะ
เออ
เออมันจะมีขนมแบบนั้นนะเขาก็แบบมาไปซื้อไปไหว้แบบไหว้พิฆเนศไหว้เทพของอินเดียอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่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 
หวาน
อ่ะหลังจากที่เราแบบว่าอิ่มหนำสำราญกันมาแล้วโอ้โหอิ่มมากอาหาร
ง่วงอะ
ง่วงแล้วเหรอ
ง่วงอะ
ไอ้เหี้ยงานยังไม่ทันถ่ายเสร็จเลยมึงง่วงแล้ว
ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีด้วยนะคะ ที่ทำให้หน้าเรา
ขอบคุณมากครับผม
ที่ทำให้หน้าเราวันนี้จะกลับมาสดชื่นอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ
อ่า สำหรับคลิปวันนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยตึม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 เหมือนแกล้งตัดต่อไอ้เหี้ยทุกรอบเลยทุกคลิปเลยอ่ะอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาที่ดีและเบงสวัสดีครับผมไป
ได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป